เมื่อวานนี้เรายังดีกันอยู่ เหตุใดไม่รู้หลงลืมกัน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.Dทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาดูน้องสามครับน้องสามของสวนนะครับ ที่เขามีลูกนะครับ4ลูก เมื่อวานฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนัก ทำให้ตอนนี้ ร่วงไป2ลูกนะครับ น้องใหม่เลยครับทุเรียนน้องใหม่เลย เพราะว่า เพิ่งเป็นลูกให้เห็นปีแรกนะครับ แต่ก็มีดอกปีที่2นะครับ ปีแรกดอกเขาไม่ ติดลูกนะครับปีนี้ให้เห็นลูกนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว2นะครับรูปร่างไม่สวยครับ รูปร่างไม่สวย รูปทรงไม่สวย อันนี้ก็จะเหลือ2ลูกนะครับ2ลูกไม่รู้จะอยู่ไหม2สาเหตุที่ไม่อยู่ก็คือ1แตกใบอ่อนนะครับใบอ่อนเยอะนะครับ2ฝนตก หนักนะครับ ให้ปริมาณน้ำมากๆนี่ขั้ว หลุดง่ายครับ พร้อมที่จะทิ้งลูกตลอดเวลานะครับดินฉ่ำน้ำนะครับ ดินฉ่ำน้ำนี่ ทุเรียนไซส์ไม่เกินไข่ไก่ไข่เป็ดไข่ห่านเนี่ยโอกาสร่วงสูงนะครับ แต่ลูกใหญ่นี่ ใหญ่กว่าขวดโค้กแล้วครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้เหลือ2ลูกครับลุ้นครับลุ้น เมื่อวานนี้ยัง เห็นอยู่หลัดๆนะครับไปซะแล้ว เป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ ดินฉ่ำน้ำแล้วดินฉ่ำ ฝนตกนานมากนะครับ ฝนตกหนักและนานด้วย สลัดลูกเฉยเลย หญ้า ก็งามมากนะครับ เพิ่งตัดไปยาวเร็วมากเลยครับเจอฝนเข้าไป มีไนโตรเจนอย่างดีนะครับ โอเคครับพามาชม ทุเรียนน้องสามครับ หมอนทอง ดูว่าบนยอดนะมีแต่ใบอ่อนทั้งนั้นนะครับ แต่ใบอ่อน คอยเหลือให้เห็นนะ อย่าใจเสาะรั่วซะก่อนนะครับถ้าฝนหยุดก็มีโอกาส อยู่ครับถ้าฝนมาอีกก็ไม่แน่ครับ เสียวมากเลย โอเคครับคลิปนี้กับคุณสวัสดีครับ